สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ในเทอมนี้นะคะ เรื่องของสถิตินะคะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ สถิติเนี่ยเป็นศาสตร์และศิลป์ของการเรียนรู้จากข้อมูลนะคะ ประกอบไปด้วยกระบวนการที่สำคัญนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การรวบรวมข้อมูล สอง การจัดการข้อมูล สาม การวิเคราะห์ข้อมูล สี่ การแปลความหมายผลลัพธ์ ห้า การนำเสนอข้อมูล ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะประเภทหรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพนะคะ ก็คือ เช่น เพศ หมายเลขโทรศัพท์ วิชา ยี่ห้อ หรือว่าภาษา นะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่ใช้แสดงปริมาณ สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้นะคะ เช่น อายุ น้ำหนัก ความสูง หรือว่าคะแนนสอบนะคะ ที่เป็นตัวเลข อ่ะเรามาดูกันในเรื่องของแผนภาพจุดนะคะ เนื้อหาที่เราเราจะเรียนกันนะคะ แผนภาพจุดเนี่ยเป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งนะคะ ของการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่ทำได้ไม่ยากเลย โดยการจะเขียนจุดเนี่ยแทนข้อมูลแต่ละตัวไว้เหนือเส้น แนวนอนที่มีสเกลให้ตรงกับตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนั้น แผนภาพจุดนะคะจะช่วยเห็นภาพรวมของข้อมูลได้รวดเร็วกว่าการพิจารณาข้อมูลโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสนใจจะพิจารณาลักษณะของข้อมูลว่ามีการกระจายมากน้อยเพียงใดนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากนะ เรื่องนี้ไม่ยากมาดู ตัวอย่างค่ะ อันนี้ตัวอย่างคะแนนสอบระหว่างเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นม สอง ห้องหนึ่งจำนวนมี สามสิบ คนนะคะ ดังนี้มี ยี่สิบ สามสิบ สิบแปด แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง ยี่สิบสี่ อันนี้คือคะแนนของแต่ละคนนะคะ เขาก็จะนำข้อมูลตัวเนี้ยมาเขียนเป็นแผนภาพแบบจุด อ่ะ มาดูกัน เห็นไหมคะ เขาจะมีเส้นนะคะ โดยการนำเสนอโดยใช้แผนภาพจุดก็คือจะมีเส้นแนวนอนนะคะกำหนดสเกลเป็นช่วงเท่าๆกัน สเกลคืออะไร สเกลก็คือการตีเส้นตรงเป็นแนวนอนเห็นไหมคะ แล้วก็มีขีด มีขีด มีขีด มีขีดนะคะ แบ่งเป็นเส้นเส้นเป็นเอ่อวรรคๆเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เราก็จะเขียนตั้งแต่ศูนย์ไปเลยนะคะ จนถึง เอ่อข้อมูลที่เรา กำหนดมากที่สุดนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ คะแนนสอบของเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วเราก็นำคะแนนของนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ในแผนแผนภาพแบบจุดนะคะ จุดๆนี้ก็คือว่าเป็นคะแนนของแต่ละคนที่อยู่ตำแหน่งไหน เช่นสมมุตินะคะ เช่น นักเรียนคนที่หนึ่งได้ยี่สิบคะแนนนะคะ ตรงนี้เราก็มาใส่จุดคนที่หนึ่งตรงนี้ยี่สิบนะคะ ตรงนี้หนึ่งจุดก็คือยี่สิบคะแนน เห็นไหมคะ สีน้ำเงิน ตรงนี้อ่ะเอาเปลี่ยนเป็นสี สีแดงก็ได้ คนที่หนึ่งเราก็มาเขียนตรงนี้ จุดไปหนึ่งจุด สมมติคนที่สองนะคะ ได้สิบแปดคะแนน เราก็มาใส่ตรงสิบแปด จุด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 สิบแปดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงคนสุดท้าย คนสุดท้ายสมมุติว่าได้สามสิบคะแนน สามสิบคะแนนแล้วนี่เราใส่ไปแล้ว แล้วก็เออจุดอีกจุดหนึ่งเป็นสามสิบคะแนน อันนี้คือคนสุดท้าย ออกมารูปร่างหน้าตาได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้เป็นแบบนี้ ผู้ถามว่า คะแนนที่นักเรียนได้เยอะที่สุด คือกี่คะแนนคะ ก็คืออันสุดท้ายถูกต้องไหมสามสิบคะแนน นักเรียนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด ใครเอ่อคะแนนที่ได้น้อยที่สุดกี่คะแนนคะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยระหว่างสิบกับสิบสองก็คือตรงนี้ถูกไหมสิบกับสิบสองตรงนี้ระหว่างกลางมันก็คืออะไรคะสิบเอ็ดแสดงว่าคะแนนที่ได้น้อยน้อยที่สุดก็คือสิบเอ็ดนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนได้กี่คะแนน ส่วนใหญ่นักเรียนได้กี่คะแนนก็คือ จุดที่มากที่สุดก็คืออะไรคะสิบแปดนะคะ สูงที่สุดเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะได้สิบแปดคะแนน มีทั้งหมดห้าคนด้วยกันเนาะ มีห้าจุดก็ห้าคนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อนำเสนอคะแนนระหว่างสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยด้วยแผนภาพจุดเนี่ยสามารถอ่านและแปลความหมายข้อมูลได้ง่ายขึ้นถูกไหมฮะจนกว่าตลอดจนสามารถหาคำตอบได้รวดเร็วนะคะ บอกคะแนนที่สูงสุดได้ต่ำสุดได้ทันทีนะคะ ว่ามี สามสิบ คะแนน สิบเอ็ด คะแนนตามลำดับนะคะ นักเรียนที่สอบได้ สิบแปด คะแนนมีจำนวนมากที่สุด ซึ่งเท่ากับ ห้า คน แล้วก็ไม่มีนักเรียนคนไหนเลยที่ได้ สิบสาม คะแนน เพราะไม่มีจุดเลย ไม่มีจุดตรง สิบสาม เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนที่ได้ต่ำกว่า สิบห้า คะแนนนะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า คนนะคะ นอกจากการเขียนแผนภาพแบบจุดด้วยมือแล้วนะคะ ยังสามารถใช้โปรแกรมสำเร็จรูปได้เนาะ อันนี้เรายังไม่พูดถึงนะคะ มาดูต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นโจทย์ของการสอบวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ของนักเรียนชั้นม สอง แต่อันนี้เป็นปลายภาคนะคะ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ยี่สิบห้า คะแนน สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบห้า ไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย ยี่สิบเก้า นะคะ เขา มีคำถามทั้งหมดสามคำถามด้วยกันนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะ จงเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนสอบนะคะสองคะแนนสูงสุดและต่ำสุดของการสอบครั้งนี้เป็นเท่าใด สามนักเรียนส่วนมากนะคะได้คะแนนเท่าใดอ่าเราจะมาเขียนเอาข้อมูลตรงนี้มาเขียนแผนภาพแบบจุดไปพร้อมๆกัน อ่าเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะอันนี้เป็นคะแนนสอบปลายภาควิชาคณิตศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นม สอง ห้องหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกจำนวนคนนะว่ามีกี่คนนะคะเป็นดังนี้นะคะมีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบแปด ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายนะคะก็คือ ยี่สิบเก้า คะแนนเราจะมาทำแผนภาพแบบจุดกันนะคะไม่ยากนะคะทำไปทีละคนค่ะทีละคะแนนเลยนะคะอันแรกคืออะไร ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเราก็จุดตรง ยี่สิบเอ็ด ไม่มี ยี่สิบเอ็ด ก็คืออยู่อะไรคะอยู่ตรงกลางระหว่างอะไร ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง นะคะแล้วก็จุดไปตรงนี้ตรงกลาง อ่า ยี่สิบเอ็ด คนแรก ต่อไปค่ะ ยี่สิบห้า อยู่ไหนคะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก เนาะ แล้วก็จุดไปเรื่อยๆเลยค่ะต่อไป สิบห้า สิบห้า ก็อยู่ระหว่าง สิบสี่ กับ สิบหก ตรงกลางนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ตรงเส้นพอดี นะคะ ต่อไป ยี่สิบห้า อีกแล้ว ยี่สิบห้า แล้วก็ต่อขึ้นไปเป็นคนที่สอง จุดที่สอง ไปเรื่อยๆเลย สามสิบห้า นะคะ สามสิบห้า อยู่ตรงกลางเนาะอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ กับ สามสิบหก ต่อไป สามสิบแปด จุดไป ต่อไป สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า อยู่ตรงกลางนะคะระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ สามสิบเอ็ด นักเรียนต้องจุดให้ถูกที่นะไม่งั้นข้อมูลจะผิดนะคะต้องจุดให้ถูกที่นะต่อไป สามสิบสี่ แล้วก็จุดตรง สามสิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สามสิบเก้า อ่าอยู่ระหว่าง สามสิบแปด กับ สี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบห้า สามสิบห้า ต่อขึ้นไป ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบเอ็ด อีกทีนึงเราก็ต้องจุดสองจุดนะคะสองทีสองคน แล้วก็ สามสิบ สามสิบเก้า แล้วก็ สุดท้ายก็คือยี่สิบเก้าตรงนี้นะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเราทำแผนภาพแบบจุดออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อไปเรามาทำข้อที่สองกัน โจทย์เขาถามว่า เขาถามว่าคะแนนสูงสุดและต่ำสุดของการสอบครั้งนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ สูงสุดเลยก็คือที่เราจุดเมื่อกี้ก็คือสามสิบเก้าคะแนนถูกไหมคะ แล้วก็ต่ำสุดเมื่อสักครู่นี้ที่เราจุดก็คือสิบห้าคะแนน นะคะ นักเรียนส่วนมากเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ อะไรที่มันอยู่สูงสุด อะไรที่มันจุดเยอะที่สุดก็คือสามสิบเอ็ดกับสามสิบห้านะคะ อย่างละสามคน เมื่อสักครู่นี้เนาะไม่ยากนะคะ เรื่องนี้